ใส่รองเท้าไปแย่ เนี่ยเห็นรูปป่ะ เนี่ยเนี่ยเออน่ะเอากองไว้ตั้งอย่าห้ามเอาก้างไปนะ ก้างก็หยิบออกเลย
อ๋อ
ก้างก็หยิบออกเลย
เอาถ้วยมาใส่ก้างอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวช่วยใส่ก้างก่อน
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อ่าปลานิล เอาใส่นี่เลย แต่ได้รู้ เนี่ยก็หยิบออกเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนละ
มันยายอะ
อืม
อันนี้คือการปั่น <laughs> พริกน้ำยา
เพื่อนๆเนี่ยดูกำลังจะปั่นน้ำพริกน้ำยาตีนไก่
ก็เดี๋ยวไปตัดต่อใส่เพลง
การปั่นพริก พริกค่ะ ขั้นตอนขั้นตอน รถกดให้แม่หน่อย
ไม่เสียพักเลย
ไม่เจ็บปะ
เพื่อนๆฝาหล่น โอ้โห นี่แหละเจียเนี่ยตัว
ไม่เสีย นี่มาจับ
ฮะ
มาจับ
ไม่เปื้อนนะ ของใครเนี่ย
ของแพงเครื่องแพง
โอ้ยขามันขุบอะทำไงหรอ เพื่อนๆดูขั้นจับไว้นะเดี๋ยวแม่บิดออกเองนะไม่ต้องไปบิดนะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวกองอีกไม่ต้องใส่ตรงนั้นปล่อยงั้นแหละแค่จับหัวไว้อย่างเดียวไม่ต้องเออแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องใส่ดิ
ไม่เต้นมันแค่ประคองไว้เฉยๆ การปั่นน้ำยาตีนไก่ จะให้กระชากให้ก่อน
มาได้ไงวะมันเดินมาตอนไหนไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่ะหนูมาจับ
แล้วครั้งเดี๋ยวมาให้ใส่นะ
ยังหนูตรงตรงพนันนั่นตรง ตรงพัดลมอ่ะที่ตีนพัดลมอ่ะ เป็นมือเดี๋ยวไว้ก่อน
มันมันเต้ามันเอียงมั้ยมองมันเอียง แล้วจะรู้ได้ไงว่ามัน พอแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วนะ
อันนี้แม่จะรู้ได้ไงว่ากินได้แล้ว
ถ้าไม่เดือดก็เสร็จ
อ๋อเราเดือดแค่นั้นเองเหรอ
เดือดแล้วก็ชิมรสชาติ ตอนนั้นจบแล้วกินได้แล้ว
ได้ละขั้นตอนสุดท้ายละรอเดือด หิวข้าวดิ
ว่าสองหัวเหรอแม่พี่หัวมันโดดน้ำ เจ็ดอี เหรอ
สวย สวยมาก เดี๋ยวปรุงได้ละ
ติดตัวเดี๋ยวหก
สวยไม่ไม่เหลว
จะราดยังไงให้สวย อ่า
อีกหน่อยนึง รถมาแล้วไม่ได้ขนน่ะเดี๋ยวออกได้แล้ว